กนยังไงก็ไม่มีเสียงตอบกลับ จนต้องพังเข้าไป ข้างในห้อง แม่ยืนอยู่กลางห้อง เปลือยหลัง เสื้อผ้าฉีกขาด บนแผ่นหลังของแม่มีรอยคล้ายกรงเล็บสามรอย ยาวจากสะบักลงมาถึงเอว เหมือนมีบางอย่างพยายามงัดเข้าไปในร่างเธอจากด้านหลัง แม่หันหน้ามาช้าๆ แววตาไม่ใช่แม่อีกแล้ว ริมฝีปากเปื้อนเลือด ตาค่อยๆเดินเข้าไป เอาผ้ายันคลุมหัวแม่ไว้ทันที พร้อมสวด นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ ข้าขอบารมีครูบาอาจารย์ เสียงแม่กรีดร้องดังลั่นก่อนจะสลบไป วันถัดมา ตาบอกว่า ที่หลุมกลางป่าไม่ใช่ของที่ใครควรไปแตะ ไม่ใช่ของที่มนุษย์ธรรมดาควรเห็น แม่ไปเจออะไรที่นั่น ไม่รู้เธอขุดอะไรขึ้นมาจากดินลึกแค่ไหน แต่สิ่งที่เธอได้มามันไม่ใช่ของโชคดี มันคือคำสาปคำสาปที่เกาะกินวิญญาณทีละนิด จนไม่เหลืออะไรเลย ร่างแม่ยังอยู่ แต่จิตของเธอกำลังถูกกลืนไปทีละน้อย และเรายังไม่รู้เลยว่านี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น มันต้องไป มันต้องไปดูให้เห็นกับตา ว่าสิ่งที่มันตามมานี่ มันเกิดจากตรงไหนกันแน่ ตาพูดแบบนั้นตอนตีห้าในคืนที่แม่กรีดร้องลั่นบ้านอีกครั้ง แสงไฟในตาเฒ่าไม่มีความกลัว มีแต่แววเด็ดเดี่ยวกับสายตาของคนที่เคยผ่านอะไรมาเยอะกว่าที่เราคิดไว้มากนัก เขาไม่บอกใครว่าจะไปไหน แค่หิ้วกระเป๋าผ้าขาว ข้างในมียัน มีน้ำมันจันทร์ มีมีดหมอเล่มเล็ก และสายสิญจน์ที่คล้องคอเอาไว้ พ่อจะไปป่าหลังเขาที่หลุมกลางป่า เขาบอกกับ